มาร์กี้ว่ายย่ออย่างสวย คุณปู่อาสาจ่ายค่าเทอมเฉียดล้าน มาร์กี้เผยค่าเทอมลูกฝาแฝดเกือบล้าน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของแรปเปอร์หนุ่ม ป๊อกภัสสรกร กับภรรยานางเอกสาว มาร์กี้ราศีและลูกฝาแฝดน้องมีก้าน้องมีย่า โดยบ้านนี้บอกเลยค่ะว่าไปเที่ยวกันบ่อยมากๆ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของสี่คนพ่อแม่ลูกออกมาเสมอ ล่าสุดมาร์กี้ก็มาออกงานอีเวนต์แล้วก็ได้เปิดใจเรื่องบ้านราคากว่า 70 ล้านบาท ที่ทางคุณพ่อสามีอย่างเจ้าสัวสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์หรือว่าคุณปู่ของเด็กๆนั้นเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการสร้างบ้านให้ นอกจากนี้คุณปู่ยังช่วยจ่ายค่าเทอมให้หลานๆอีกด้วยค่ะ เห็นบอกว่าค่าเทอมลูกทั้งสองคนเกือบล้านเลยต่อปี แรงเหมือนกันเนอะแม่เห็นก็ตกใจ เพราะค่าเทอมตอนสมัยเรา เราก็ว่ามันแพงแล้ว ถ้าจะไม่ผิดตอนนั้นแม่เคยบ่น 80,000 บาท มันก็แพงแล้วต่อเทอมนะ แต่ตอนนี้โรงเรียนอินเตอร์ก็ฟาดไปประมาณคนละ 200,000 กว่าๆเด็กเล็กนะ มากกว่ารุ่นกี้3เท่า ปีหนึ่งมี 2 เทอม 240,000 บาท บวกกันเป็น 480,000 บาท แล้วก็บวกกัน 2 คนก็เกือบล้านแล้วค่ะ